หลังจาก เจ ไอ นะคะ ได้เอาเพลง Tilly Birds ไปร้องนะคะเพลง Moving Tilly Birds ก็เอามาร้องบ้างกับเพลงเมื่อวานก็นานไป
ลูวิ่ง ก็นานไป
กับโปรเจกต์ GeneLab Cross กับเออ Nadao Music นะคะ
ใช่โหอดฟังดีดีเลย
ใครเขาเต้นเหรอ
<laughs> ฉันอยากเห็น Tilly Birds เต้นไงเออ
เขาเต้นคนเดียวนะมันไหวเหรอ
เขามีกันสามคนในวงอ่ะ
เพลงนี้ร้องคนเดียวไง <laughs> เออ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันนะคะว่าเพลงนี้เวอร์ชันนี้เราจะร้องจะเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้ว Tilly Birds ก็มีความแบบปรมาจารย์ในการร้องเพลงอยู่ การแต่งเพลงอะไรเงี้ย
ใช
ก็ไปดูว่าการตีโจทย์ของเพลงเมื่อวานก็นานไปเป็นไงกันบ้าง
่ แล้วเป็นเพลงที่นางแต่งด้วยไง
เออจริง
เออ
เออ
ดูสิว่าจะเป็น
ก็คงอินอ่ะ
ประมาณไหนอ่ะ
คงอิน มันก็คง อุ้ยกลายเป็นว่า original มาร้องเลยนะ
อืม
ถ้างั้นนะ อ่ะ
ใช่จ้า
ซาวดีอ่ะ
อืม
เพิ่งจากกันเมื่อวาน
อืม ความ Tilly Birds
แต่ทำไมรู้สึกมันนานเป็นปี
อืม
อืมดีนะ
ไม่เข้าใจที่ทรมานอย่างนี้ เมื่อไรจะได้เจอกันอีกทีเฝ้ามองดูเข็มนาฬิกาทำไมถึงเดินช้าอย่างนี้ก็แอบคิด
แต่เขาก็ร้องคนละแบบเลยเนาะ
อืม
ว่าเธอคงไม่ได้
อืม
หางเสียงหางเสียงลึกดีอ่ะแบบเพราะดีอ่ะ
feel เพลงไม่เหมือนกันเลย
ว่าเธอคงไม่ทรมานแบบฉัน
เออแต่เพลงนี้คอรัสเยอะจริงๆแล้ว
อืม
คิดถึงเธอข้างเดียวอยู่อย่างนั้นทำไมเงียบหายไม่มาเจอบางทีก็เหมือนเธอลืมฉันเธอบอกว่าเดียวว่าเดียวว่าเดียวเราก็ได้เจอ แต่เธอไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวมองฉันเลยเหรอ
อืม
ได้แต่ทน
อันนี้ก็ร้องแบบเศร้า
อยู่กับความคาดหวังไม่อยากจม
มาก
เออเอออันนั้นจะปาร์ตี้หน่อยเนาะ
อยู่กับความผิดหวัง
นี่เศร้าไปเลยอ่ะ
เธอเป็นเหมือนฉันบ้างไหม สงสัยจังอยากฟังแค่ว่าเธอก็อยากเจอไม่แพ้
ล็อกด้วยมีความล็อกล็อกนิดนึง
กัน อยากฟังแค่ว่าเธอก็อยากเจอไม่แพ้ฉัน
มันมีเสียงเบสที่ตึมตึมตลอดเวลา
ว่า ของเรามันเท่ากันไหม
เศร้านะ
ฉันไม่มีเธอเมื่อวานก็นานไป
เศร้าเลยอ่ะเวอร์ชันเนี้ย เนี่ยไอเสียงเนี่ย ตึมเลยเนี่ย
เมื่อวานก็นานเกินไป
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพอมากเลยเนี่ย
เออ อืมพอ เออ
เสียดายอ่ะ
หนึ่งนาทีที่ไม่ได้เจอมันนานมาทั้งปีหนึ่งชั่วโมงที่ไกลกับเธอทำไมมันนานมันหลายปีทำอีกหนึ่งวันที่เราไม่เจอ
มา แลบด้วยป่ะ
แต่เพลง
มันน่าจะนิรันดร์แค่เพียงว่าเธอให้รอแต่เธอไม่คิดมันมีแต่
เวอร์ชันนี้ดนตรีเก๋อ่ะ
เป็นป๊อปร็อกอ่ะ
ฉันกับความทรงจำอะไรไม่ไปไหนวันที่เธอนั้นเดินไปไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนก็กลัวแค่ฉันจะรอเธอไม่ไหว
อ่ะคอรัสมาละ
เธอบอกว่าเดี๋ยวว่าเดียวว่าเดียวเรา
โอ้ทำภาพดีมาก
ก็ได้เจอ
อืม
แต่เธอไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวมองฉันเลยเหรอ
ตามจังหวะดนตรีเนาะ ชึบ
ได้แต่ทนอยู่กับความคิดถึงไม่เจอคนที่ทำให้คิดถึงเธอเป็นเหมือนฉันบ้างไหม สักนิดหนึ่งอยากฟังแค่ว่าเธอก็อยากจะไม่แพ้กัน
จริงๆแล้วเป็นไกด์ demo แหละ
เธอก็อยากจะไม่แพ้ฉัน
จริงๆร้องไว้อยู่แล้ว
ของเรา
แต่แบบนี้แหละ
เออ
เท่ากันไหม
<laughs>
แค่ฉันไม่มีเธอเมื่อวานก็นานไปแค่ฉันยังอยากมองตาคนนั้น จดจำไม่ให้ลืมอยากฟังเธอบอกรักก่อนนอนทุกค่ำคืน มีวันไหนที่เราจะพบกันไหม แค่ฉันไม่มีเธอเมื่อวานกันนานไปเมื่อวานก็นานเกินไปอยากจะเจอไม่ได้เจอ
อือหือโคตรลม
อยากให้เธอพูดว่าเธอคิดถึงฉันแต่ที่ฉันคิดถึงเธอรู้สึก
เออ
โอ้ดี
เหมือนวันที่เราได้เจอ
ที่เราได้
ท่อนนี้ดีมากบริดจ์ดีมาก
ดีนะ
ไปช่วยพูดมาให้ได้
เศร้าเกินเจ้าของเพลงแล้วเนี่ย
เออเศร้ามากเวอร์ชันเนี้ย
ฉันก็ทำได้แค่คอยอยากฟัง
เนี่ยกูบอกแล้วว่าไออะ ไอร้องสูงมากอีท่อนเมื่อกี้
แพ้กันอยากฟังแค่ว่าเธอก็อยากจะไม่แพ้ฉันอยากเธอไม่แพ้ฉัน
คอรัสดีมาก
มันเท่ากันไหม
อิมพอไว้ปังมาก
แค่ฉันไม่มีเธอ
อืม
วานก็นานไป
อิมพอไว้ปังมาก
ฉันยังอยากมองตาคนนั้น จดจำไม่ให้ลืมอยากฟังเธอบอกรักก่อนนอนทุกค่ำคืน มีวันไหนที่เราจะพบกันไหม แค่ฉันไม่มีเธอเมื่อวานกันนานไปเมื่อวานกันนานเกินไป
เกิน ว้าว I can't believe it
ว่าสั้น
<laughs> มาซัน เพลงดีเพลงเนี้ยดีเลยชอบ
เพลงมันดีอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเวอร์ชันอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ดีมากอืม
มึงเขาคือ demo guide
เขาคือคนที่แต่ง
จริงๆแล้วเขาไม่ได้อัดใหม่ จริงๆแล้วคือไกด์ที่ไอกับเจฟัง แล้วก็เอาไปลองในเวอร์ชันตัวเอง แล้วก็โอ๊ยโปรเจกต์เนี้ยทำทำได้เลยผมทำได้เลยครับ
เออ เพราะว่ามีอยู่แล้ว
<laughs> เพราะพ่อผมมีไกด์ voice อยู่แล้ว
เออ
เออเป็น demo guide ไปแล้วแล้วก็เอามา mix เสียง
ตลกอ่ะ
sound นิดหน่อย คอรัสเพิ่มนิดหน่อย
เออ
ฉันได้ใช้ได้แล้ว
เออก็เป็นเวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าเขาตีโจทย์ร้องแบบเศร้าไปเลยอะแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าพิเศษสำหรับเวอร์ชันเนี้ยคือดนตรีคือ sound มันเก๋มากเลยอะเราชอบไอ้เสียงที่เขาตึมตึมอยู่ตลอดเวลาที่ที่ที่บิลลี่เล่นอะ
เบสเบสเบสเสียงเบส อืม
เออนั่นแหละมันตึมตึมตึมตลอดเวลาฉันรู้สึกว่ามันได้อารมณ์ดีอะแบบดึง
เราว่ามาไอเสียงตื้มอ่ะมันทำให้คน deep ลงเหมือนแบบยิ่งเคาะยิ่ง
ใช
deep ยิ่ง่เคาะยิ่ง deep อะไรเงี้ย
เออแล้วส่วนเติร์ดอะก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเขาว่าร้องดีมากอยู่แล้วแล้วก็
อืม ต้องดี ลอง อันนี้ professional แล้วอืม
ใช่เราก็แบบ ชอบหางเสียงเวลาเขาลงแต่ละคำมันมันรู้สึกว่า
มันมีความแหบๆนิดนึงเนาะ
เออแหบๆแล้วก็มันจะมีความแบบสั่นๆแบบลึกๆอะไม่รู้เขาออกไงไม่รู้ให้มันเหมือนแบบว่า เออ
ให้มันหนาวอ่ะให้มันรู้สึกเย็นอ่ะ
ใช
เหมือ่นเหมือนเยือกอ่ะเสียงเขามันจะมีความเย็นๆอยู่
เอ อ คือเขาเป็นคนเล่นคำเก่งอะเออมันได้อารมณ์ดีไง
อืม ออกเสียงไม่ค่อยเหมือนเวอร์ชันป๊อปของไอซ์กับเจหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วการร้องไม่เหมือนกันเนอะเพราะว่าแนวที่เขามาทำใหม่มันเป็นแนวป๊อปร็อกกันเนี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือเป็น band เลยอ่ะเป็นเครื่องดนตรีที่เห็นเป็นเส้นเป็นสายแต่ของ เจ ไอ มันเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี แบบมีจังหวะมี beat มีอะไรการร้องไม่เหมือนกันเลยการร้องไม่เหมือนกันเลยแล้วก็เวอร์ชั่นของสองคนนั้นน่ะคือเอาจริงมีความเป็นฝรั่งนะ
อืม อืมใช
มีการร้อ่งที่เป็นแบบ international
อืม
แต่ของเวอร์ชัน Tilly Birds อาจจะเป็นเหมือนนักร้องไทยนี่แหละเหมือนถ่ายทอดเป็นแบบเออคนไทยร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งอารมณ์อ่ะก็ต่างกันอันนั้นน่ะไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแค่เหมือนงอผู้หญิงเองเออแค่เหมือนงองอนงอนงองอผู้หญิงส่วน
ใช่งอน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 
JAYLERR นี่ไม่งอไม่งอนอะไรเลยเพราะว่าก็เหมือนแบบเป็นคุณพ่อปาร์ตี้ใส่ปาร์ตี้ในในเอ็ม
อืมเป็นคนเหงาเหงาเออเป็นคนเหงาเหงา
วีอะไรอย่างเงี้ย เออคือรู้สึกว่าสองคนนั้นนะตีโจทย์อะไม่เหมือนกันแล้วการเล่าเรื่องเพลงก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อันนั้นอะปาร์ตี้อันเนี้ย เศร้า
อันนี้เศร้า
ร้องไห้นั่งนั่งร้องไห้อยู่ตรงมุมห้องอยู่
อันนี้เศร้าเหมือนอกหักไปแล้วแบบ
ใช่
เธอไม่มาหาฉันวันเดียวฉันไม่ไหวแล้วฉันแบบ
ใช่แล้ว
ฉันดาวมาก
แล้วอีท่อน bridge ดีมากแบบว่าคอรัสดีมากให้เจอให้เจอแล้วประเด็นคือแบบลมทั้งนั้นที่ร้องออกมา
เออท่อนบิช อืม อืม
ร้องลมแบบเก่งมากอ่ะ
อืม
คือคนที่ร้องลมได้ได้แบบชัดขนาดนั้นนะเก่งมากเพราะว่า Tilly Birds เป็นคนร้องเสียงเต็มนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช
แล้วถ้าร้องเสียงหลบได้แบบได้แบบ
่
stable ได้ขนาดนั้นนะว่าโอ้โหเขามีเทคนิคทักษะแบบเก่งมากๆอ่ะ
เขาเป็นคนร้องเพลงเก่งมากเทคนิคเขาเยอะแล้วก็เป็นคนร้องเพลงแบบได้อารมณ์อ่ะ inner ดีด้วยไงครบเครื่อง
อืม อืมใช่ แล้วเราแบบช่วง improvise ตอนตอนปลายหลังจาก bridge อะคือแบบปังมากเลยอะมันจะมี background vocal ที่เป็น improvise อะเยอะมากแล้วมันตีกันอะแต่มันเป็นการตีกันที่เพราะอะมันมันรู้ว่าร้องอะไรบ้างแล้วแล้วกลายเป็นว่า
อืม อืม
improvise พวกนั้นนะทำให้เพลงดูเจ็บปวดกว่าเดิมเว้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเล่าเรื่องมาจนถึงจุดจุดจะจบแล้วอะแม่งเจ็บปวดแบบถึงขั้นสุดแล้วกูจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าแบบ Tilly Birds ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
ใช
ในมุมของความ
่
dark
เออเออมันคนละมุมไง
sad sad sadness
อันนี้อันนี้ sad ไปเลยอ่ะ
เออ
<laughs> อันนี้คือเศร้าเลย
ใช
deep เลยนะคะ
่ ใช่ ส่วนเอ็มวี
ดีดี
ไม่มีอะไรจะชมแค่แสงแสงสีกับการตัดต่อในบางซีนที่มันจะมีความมาตัดตอนกองกับ ชึบดีอะ
ชุบฉาบไง
ตรงกองที่ตีแล้วมันจะ twist ไปอีกซีนหนึ่งหรือเป็นจอดำๆบ้างอะไรเงี้ยคือมันแบบ
อืม อืมอืม
มีการแบบตัดต่อดีคือมันเป็นการตัดต่อธรรมดาแต่เล่นกับลูกเล่นในการตัดกับจังหวะ
อืม ใช
ก็เล่ยรู้สึกว่าดีเป็นเพลง
ใช่
cover ที่ อืมวิวขึ้น เรื่อยๆเลย
ฉันเสี่ยวมากเลยอ่ะเสี่ยวแบบว่า วิวจะแซง original มากเลยอ่ะ คือ original มันดีมันก็ดีมากๆไงดีมากๆแล้วเราก็พูดอยู่ตลอดว่าคือเราก็เพิ่งพูดกับนิกไปว่าแก
ดีมากแล้วมันคนละแบบ
น้องฉันเปิดทุกวันฉันตื่นมาฉันต้องได้ยินสองสามเพลงเนี้ยทุกวัน
แต่ทำไมสำ
วิวยังไม่ถึงล้านเลยตอนเนี้ย
แต่สำหรับเรานะเว้ยคือเราก็ไม่แน่ใจว่าตลาดอะต้องการฟังเพลงอะไรคือกูเป็นคนชอบฟังเพลงป๊อป อาร์ แอนด์ บี อยู่แล้ว
อืม
คือกูจะบอกว่ากูกลับรู้สึกว่าเวอร์ชัน เจ ไอ อะติดหูกับเวอร์ชันนี้นะ
ใช่ใช่เหมือนกันเราคิดเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งกูก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าอันเนี้ยแซงอะ เราไม่รู้แล้วว่าอาจจะผิดที่ taste เราแล้วแหละว่าแบบอาจจะไม่อัปเดตว่า up to date ว่าโลกของดนตรีเราว่าวัยรุ่นตอนนี้ฟังไปถึงไหนแล้ว
เออ
เพราะว่าอย่างอย่างเราอะพูดได้เลยเต็มปากเต็มคำว่าเรา taste เราอะชอบฟังป๊อป อาร์ แอนด์ บี ไง
อืม
เราก็จะเลยรู้สึกรู้สึกว่าเวอร์ชั่นนั้นน่าจะติดหูกว่า
อืมแล้วก็ฟังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟังวนได้อะ
ฟันมันฟังวนแล้วมันเหมือนฟังง่ายกว่าด้วยอันนี้มันจะดักดักนิดนึง
อันเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่เพราะนะคืออันนี้ก็เป็นอีกเวอร์นึงที่เพราะมาก
อันเนี้ยใส่เต็มเรื่องอารมณ์ inner คือบางทีคนฟังแล้วมันจะมีความแบบอย่างสมมติถ้าเศร้าก็คือเศร้าหนักอะ
อืม
แต่อันนั้นมันเป็นเหมือนว่าฟังสบายต้องบอกว่ามันแบบคนละ feel คนละ
อืม ใช่
mood เลย
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าถ้านี้วิวสูงขึ้นแปลว่าฉันจะต้องไป up to date กับการฟังเพลง <laughs> ว่าแบบโลกของดนตรีมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหรือว่าจริงๆแล้ว
เออ
เจ ไอ ของเราไม่ mass
ไม่ mass ฉันพูด
เมื่อไหร่อ่ะ
ความรู้สึกของเราอะเรารู้สึกว่า
ตอนแรกอะเราเข้าใจ
จะบอกว่า Tilly Birds อะเขา mass กว่า เจ ไอ มากในฐานะศิลปินอืม
คือ แน่นอนเพราะเราเรายิ่งเขาอยู่มานานแล้วก่อนหน้านี้เขาเป็นนักร้องเพลง
ใช่
cover ก่อนที่เข้าวงการเนี่ยคือเขาลอง
ใช่
cover YouTube แล้วก็ทำเป็น channel ใช่ซึ่งอันเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะคือไม่ได้เกี่ยวกับความดังความไม่ดังแต่เรารู้สึกว่าเราอะเข้าใจว่า
บิลลี่ไง
เจ ไอ อะก็ mass ในระดับหนึ่งตั้งแต่ดีๆแล้วไงเพราะตอนนั้นมันดังมันเปรี้ยงมากอะตอนเนี้ยเผลอเผลอๆนะได้แบบสิบห้าล้านวิวไปแล้วอะ
อืม
สิบห้าล้านยี่สิบล้านวิวไปแล้วว่าเพลงดีๆอะฉันก็เข้าใจว่ามันจะ mass ตั้งแต่ตอนนั้นนึกออกปะ
อืมอืมคือ Tilly Birds อะดังมากๆจากเพลงคิดแต่ไม่ถึงดังมากแล้วเป็นช่วงเราล็อกดาวน์เราเพิ่งรู้จักเขาจากเพลงนี้นั่นแหละหมายถึงว่ารู้จักในฐานะ
อืม
Tilly Birds นะแต่ว่าบิลลี่อะรู้จักมานานแล้วจาก YouTube ตอนนี้เขาดูแต่ไม่รู้ว่าเขาคือหนึ่งในสมาชิกนะตอนนั้นนะเพราะว่าได้ยินแต่เพลงไงรู้ว่าเออเพลงนี้ชื่อวงนี้อย่างเงี้ยเอออันนั้นคือจุดพีคของเขาเลยแล้วตั้งแต่เพลงนั้นมาทำให้คนอะรู้จัก
อืม
Tilly Birds มากขึ้นแล้วก็ติดติดตามผลงานเพลงวงเนี้ยมากขึ้นแล้วมันก็มีเพลงอื่นๆตามมาแล้วเขาก็ขยันทำปล่อยซิงเกิลออกมาด้วยไงเออ
อืม ซึ่งที่กูบอกอะเรื่อง เจ ไอ อะคือกูก็รู้สึกว่าดีๆอะมัน mass แล้วในระดับหนึ่งคือตอนนั้นมันก็ดังมากแล้วอะถ้าเราพูดกันถึงดีๆอะ
ใช่ อืม
อ้าว
เน็ตแม็กที่เยอะกว่า
อะไร
งงมากแม่
อะ เขาเข้าใจว่า mass แล้วแต่ว่าตั้งแต่ปล่อยผลงานมาหลังจากดีๆอ่ะมันก็แบบยากอ่ะเหมือนแบบแนวเพลงมันมีมีความจริตสากลมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าคนไทยแบบไม่อินหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอืมอืม อาจจะไม่อินด้วยละมั้ง
แต่เพลงมันดีมากเลยนะ
ใช่เพลงมันดีมาก
แล้วก็เพราะมากคือทั้งสองคนร้องร้องดีในแต่ละเพลงเลย
อืม
ไอเพลงนั้นก็ชอบนูดอ่ะ
ใจมันรู้สึกนู่ใช่เพลงนั้นก็ดี
คือ เออแต่คือเพลงนั้นก็ดีคือคือเอาจริงๆตั้งแต่ เจ ไอ ออกผลงานมายังไม่มีเพลงไหนที่ไม่ชอบเลยอ่ะ
อืมจริงจริง
เออเรา เราก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าจริงๆเทรนมันก็อาจจะแบบจับยากแล้วอ่ะ
ยากก็ถึงบอกว่าตอนนี้แบบคนค่อนข้างฟังเพลงหลากหลายนะกลุ่มคนฟังเพลงมันเริ่มกระจายอ่ะมันมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบจับคนมาได้เยอะๆในในกลุ่มเดียวแต่วันเนี้ยเหมือนคนอ่ะฟังเพลงกันคนละแนวกระจัดกระจายแล้วไงเออมันมีเหมือนมีตัวเลือกเยอะขึ้นด้วยแล้วคนก็ออกมาทำเพลงกันเยอะขึ้นด้วยไงมันก็เหมือนมีหลายกลุ่มคนฟังแหละก็เข้าใจได้
อืม กระจายกระจาย อ่ะเขาเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกคนที่ฟังเวอร์ชัน Tilly Birds แล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันดูว่าฟังแล้วรู้สึกไงกันบ้างเพราะว่าก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งที่เพราะมากๆในเวอร์ชันที่
อืม
Tilly Birds ถ่ายทอดออกมาก็จะเศร้ามากเนาะก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะคะว่าเมื่อวานก็นานไป
อืม อืม
เพราะหรือไม่เพราะแล้วชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้อง
อืม
compare เนอะเพราะเรารู้สึกว่าการ compare ก็ไม่แฟร์
ใช
ไม่มีความแฟร์กับ
่
original เท่าไหร่
ใช
เพราะว่าไม่มันไม่เหมือนกันแล้วจริงๆแล้วอะการที่
่
Tilly Birds ถ่ายทอดได้ดีมากมันเป็นเพราะอะไรเขาเขียนเพลงนี้
ใช่เขาเป็นคนเขียน
ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยที่เขาถ่ายทอดได้ดีมากอืมก็ลองมาคอม่เมนต์กันนะคะ
อืมใช
จริงๆแล้ว Tilly Birds ก็ไม่ได้ไม่ได้อัดใหม่เหมือนที่กูบอกแหละ จริง เอา demo ไปกอกอกอ ดีอ่ะ ดีแล้ว คือ Three Man Down อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือแบบอัดใหม่เลยนะ Three Man Down Cocktail อัดใหม่แต่นี่ demo
ไม่เดี๋ยวค็อกเทลอ่ะพี่โอมร้องกีดกันขึ้นมา
เออ ก็คือเอา demo มาเกาเกามาเกามาเกา
เอาเดโม ขำละค่ะ
ก็ลองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในโปรเจกต์ต่อไปคือเหลืออีกคลิปหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำคือ เอ่อ Three Man Down ที่ร้องเพลงของพีพี
อืม
แล้วก็อีก week หนึ่งอะ
ก็จะเป็น
บิลกิน
บิวกับค็อกเทลอืม
พี่โอม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า เขาร้องเพลงอะไรกันเนาะ
อืม
อ่าอ่าเรามาคอมเมนต์กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ